พี่ไปตัด mohawk เว้ยข้างๆเกรียนใช่ไหมข้างบนก็เป็น
อ่ามือฮอกอ่า
mohawk แบบตั้งๆเงี้ย
อ่า
แล้วก็ไปยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำบีจีก็
แล้วก็เสย
ไปสระผมอย่างงี้เว้ยแล้วไม่รู้ใครทุกคนแม่งเดินผ่านวะเออทำไมมึงไม่ทำท่าดีใจแบบนี้ไปเลยวะใครไม่รู้จำไม่ได้ไอ้เบนซ์พีรพงศ์หรือใครสักอย่างเนี่ย
อ่า แล้วก็ทำเลย
มึงทำอย่างนี้ดิวะ เออเออว่ะ
เอ้ยได้เลย
แล้วก็ลงไปแล้ววันนั้นยิงได้ด้วยก็เลยไปทำงี้ไปทำงี้
อ่า เออ
ข้างสนามแต่คิดว่าเฮ้ยมันเร็วไปว่ะพอทำเสร็จปุ๊บรู้สึกว่ามันเร็วไปบางทีกล้องเกิ้งไม่ทัน
อ่าอ่า
ก็เลยแบบเฮ้ย เติมหน่อยเติมหน่อยสับก่อนสับก่อนหนึ่งสองสามปั๊บสับเฮ้ยมันมันยังมันยังน้อยไปหน่อยว่ะเฮ้ยขออีกหน่อยว่าก็ทำเสร็จปุ๊บแถม
เติมเติม มันต้องไปต่ออย่างนี้ต่อ อ่า
เออแต่อันนี้อันนี้คือขยับเวลามาเรื่อยๆนะวันที่
อ๋อนี่นั้น อ่า
บี จี วันนั้นวันแรกที่เริ่มต้นคือแค่แค่เสยเฉย
แกใส่ผม
เฮ้ยมันเร็วไปเว้ย
อ่า
ถ้าทำสองรอบก็ประหลาด
อืม
โอเควันนึกนึกว่าเอ้ยโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวค่อยๆเติมค่อยๆเติมมาเอง
เราเราก็มีท่านี้สักหน่อยหนึ่ง อ๋อมันเลยเป็น signature พี่ซอเลย
เออ
ใช่ป่ะเพราะแต่จากนั้นพี่ก็อย่างนี้เลย
แล้ว หลังจากนั้นก็ทำอย่างนี้แล้วก็คนที่ตั้งฉายานี้ให้คือ เจนเจนที่เป็นตากล้องผู้หญิง
อ่า
ของ บีจี ตอนนั้นตอนนี้ก็ไปเป็นตากล้องเคยทำ
อ่า ที่เคยไป